งานไม้โฮมเมดสวัสดีครับ ถ้าใครตาม Facebook งานไม้โฮมเมดอยู่ ก็จะเห็นว่าเมื่อวานผมได้เครื่องมือมาใหม่ชุดหนึ่ง คือชุดนี้แหละ หลายคนก็แซวว่าได้ของเล่น ชิ้นใหม่ล่าสัตว์จาก DeWALT มา มันคือ ข้ออ่อนเนาะมันคือข้ออ่อนสำหรับการ ไขน็อตไขสกรู แต่ก่อนเนี่ยผมก็มีใช้อยู่นะข้ออ่อนเป็นตัวนี้ ก็ของ DeWALT นั่นแหละ เนาะหรือจะเป็นตัว right angle ก็จะเป็นตัวนี้ ก็ของ DeWALT เหมือนกันนะครับรวมถึง น้องเล็กที่เป็นข้ออ่อน ตัวนี้ ก็ใช้แบบนี้ดึงขึ้นเนาะแล้วก็จะเป็นข้ออ่อนด็อกแดกด็อกแดก สามตัวเนี้ยผมเคยทำวิดีโอไว้ละ ใครสนใจก็คลิกที่ลิงก์ มุมจอได้เลยเดี๋ยวมันจะพาไปวิดีโอนั้นวันนี้มาดูที่ชุดนี้ก่อน ชุดนี้หลักๆก็ผมจะเอาไว้ใช้กับ Impact Driver DCF 850 เนาะ งานไขขันเป็นหน้าที่ของมัน มาเริ่มที่ชิ้นแรกอันนี้เป็น right angle ตัวเล็กเนาะ วิธีใช้ก็ เราจะสังเกตว่าเห็นไหมมันมี บากร่องตัวนี้ ใช้คู่กับ มือจับตัวนี้ตัวนี้ก็จะมีบากร่องเหมือนกัน วิธีใช้ก็เอาเข้ามา หมุนหาเหลี่ยมหามุมที่ล็อกมันเข้ากันได้นะครับเจอแล้วเนาะ ล็อกเข้ากันได้แล้วก็บิดให้มันล็อก มันจะมีเสียงคลิกล็อก อยู่ละ แล้วเราก็เอาไปเสียบ ใช้กับ Impact Driver ได้เลย เวลาใช้งานก็เนี่ยจับ เห็นไหม มีมือจับทำให้ถนัดขึ้นเนาะ เวลาเอาออก สังเกตว่าตรงนี้ มันจะมีสลักสีดำเล็กๆอยู่ ง้างก่อนนะง้างแล้วก็บิด มันก็จะถอดออกเนาะโอเค ฟังก์ชันแรก ฟังก์ชันต่อไป ตัวนี้ มันเอามาเสียบเลยมัน เอามาเสียบกับ Impact Driver เลยมันก็จะเป็นแปลกๆเนาะมันใช้งานยังไง จริงๆมันไม่ได้ใช้อย่างนี้ มัน เอาไว้รวมร่างกับเจ้าจิ๋วนี่วิธีรวมร่างก็ไม่ยาก เสียบเข้าไปเลยเนาะ เสร็จแล้วก็บิด มันจะมีเสียงคลิกล็อกอยู่ละ ก็เอาไปใช้กับ Impact Driver ได้ละ เป็น right angle เป็น right angle เหมือนกัน เนาะ เวลาเอาออกเหมือนกันเวลาเอาออก มันจะมีสลักเหมือนกันก็ง้างเหมือนเดิมเนาะง้างมาทางนี้ แล้วก็บิดออก ได้เลย มาถึงอันสุดท้ายข้ออ่อนตัวนี้ ข้ออ่อนตัวนี้ ก็เอามารวมร่างกับ เจ้าจิ๋วนี่อีกเนาะ วิธีรวมร่างก็คือถ้าเรารวมแบบปกติ เอ๊ะมันยังห่างเห็นไหมมันยังห่าง เวลาใช้งานมันจะด็อกแดกด็อกแดกเนาะ มันจะมีปุ่มตรงนี้เห็นไหม ปุ่มตรงนี้เรากดนะครับกด แล้วก็ลูด กดค้างไว้ แล้วก็ลูดขึ้นไป มันก็จะชนกันเนาะเสร็จแล้วก็บิดล็อก ดังคลิกอยู่ละ ทำให้เราได้ ข้ออ่อน ขนาด มหึมา นี่ไหม เอาไว้ใช้กับ impact driver ได้ละโอเค แล้วรูตรงนี้ โฟกัสหน่อย รูตรงนี้ มีไว้ทำอะไร ในกรณีที่เราใส่ดอกไขควงเข้าไปนี่ดอกไขควงเนาะ เห็นไหม ดอกไขควงมันสั้นมากดึงไม่ออก ดึงไม่ออก มันจะมีรูตรงนี้ แล้วเราก็หาอะไร เล็กๆเนี่ย จิ้มเข้าไปเดี๋ยวนะ จิ้มข้างหลังเนี่ย ดอกไขควงมันจะโผล่ออกมา เราก็ดึงออก สบายแค่นี้แหละ ง่ายเลย จบละ ง่ายๆวันนี้เร็วๆแค่นี้แหละ ผมได้ไอ้นี่มาด้วยนะ ดอกไขควง Impact แต่ว่ายังไม่ได้แกะเนาะ โอเควันนี้งานไม้โฮมเมดก็ พรีวิวเร็วๆเท่านี้แหละใครสนใจผมไม่มีขายแต่ว่าเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านไว้ให้ เหมือนเดิมนะครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้บ๊ายบาย